ที่เมย์เคยเล่นกับเด็กตอนยังเล็กๆอยู่อ่ะ
นะเออใช่ดูน้อง
น้องเหมยใช่ไหมใจดี พอครูขิงเรียกทำกันว่าเด็กก็ไป แล้วเด็กก็บอกน้องเหมยว่าห้ามเล่นกับใครถ้าเหมยไม่รู้จักใครเด็ก น้องเหมยก็ตะโกนหาเด็กแล้วเด็กจะไปจัดการ
เหรอ นะ
<laughs>
แล้วน้องชีตา
ชีตาใช่ไหมชีตามาตีเด็กๆเลยไม่รักชีตาอ้าวน้ำท่วม เออน้อง เนื้อหายไปไหน ตาตาตาโดโดโด พ่อ วันนี้ พี่เอ๋ยใช่ไหม วันนี้พี่เอ๋ยหยิบโอริโอเด็กด้วย
นะ
ได้แบ่งกัน เด็กรักพี่เอ๋ย
อืม
แต่ เบอร์ลินยังไม่ได้ขอขนมเลยแล้วเบอร์ลินก็มาแย่งกินหมดเลยอ่ะ
ใช่
เบอร์ลินมาแย่งกินหมดเลยอ่ะ
ต้องบอกกันก็กินด้วยกัน
ชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมเด็กกินไปแล้ว
อืม
อีกชิ้นหนึ่งที่อีกชิ้นหนึ่งเด็กแบ่งฟ้าใสอ้าวสามี พ่อมันมีปลอกคอด้วย ทำเลยมาแล้วHappy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. พ่อ
นะ
น้ำท่วมเต็มไปหมดเลยพ่อ ที่สวนน้ำท่วมเหมือนกันเลย ไปเล่นน้ำในสวนกันเถอะ น้ำท่วม
ดูดิ
น้ำท่วมน้ำท่วม แต่มีห้องฉันใต้หลังคาอยู่
นะ
นี่
ที่
อะไร L
ท่วม
L L
โอ้
เดี๋ยว
น้ำท่วมแล้วอ่ะ
ต้องใส่ถุงเท้าเลยอ่ะ
อ่า
ที่อะไรมาเล่น
ไม่รู้
นี่ เขาทำเป็นรูปหัวใจ
ฮะ
เขาทำเป็นรูปหัวใจ
แล้วก็ปลูกอะไรแล้วล่ะ
เขา ปูอย่างอื่นจนกลายเป็นรูปหัว
ตกแค่แล้ว
อ้าว
เอ้
ไหน
ย
พี่ไหนไม่เห็นมา แต่เขาเป็นเนี่ยมันเป็นรูปหัวใจ
ใช่
อ้าว
ทำไงดีอะ อันนั้น
แอน เอ้าพวกพี่เขาไปเล่นข้างในนั้น เพราะพวกเขา มีน้ำท่วมอีกแล้ว
ใช่
อ้าว ไหนไปดูตรงสนามดิ
หนาวเลยอ่ะ
ไปดูตรง นั่นน่ะ
ท่วมไหมอะตรงนั้น
ไปดูตรงที่เด็กเคยเล่นกับพี่ปูแล้วก็พี่อุ่นดีดิ เอ๊ะ เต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  ตา
พี่ก็มา
พรุ่งนี้ไปเรียนไหมอ่ะ
ไอเด็ก
เอ้า ทีนี้ก็ฝนตก น้ำท่วมหมดแล้ว ก็ไปเล่น มันแช่เกลือแต่ไม่ดีกว่า
บ้าน
เย้
ทำมันบ้าน
น้ำรวม ปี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 
แล้วไปดูอะไรนะดู
ปี
นี่น้ำกำลังท่วมเด็ก
อืน อืนอืน
ดูแป๊บ
อืนอืนพ่อเด็กนี้ไม่ขาวเหมือนกันเลยอ่ะ
อย่า
บุมบุมบุม บุม บุม บุมบุมบุม บุม